ไม่รู้ว่าทำใจได้หรือเปล่านะแต่ตรงหน้าผมเนี่ยก็คือกำลังเผาจุดก่อไฟเลย ได้เห็นแบบชัดเจนเลยนะ Gonna take my horse to the old town road I'm gonna get right สวัสดีพาราณสีฮะ เพิ่งนั่งรถไฟมาถึงเมื่อเช้าเลย เดินเป็นขบวนเลยครับ มีกระบอกกรอกน้ำไว้กรอกแม่น้ำคงคากลับบ้านเพื่อน ถามจริง ประสบปัญหา ที่ไหนเพื่อนโรงแรมเต็ม ไปที่ไหนก็เต็มนะ เขาน่าจะมาเที่ยวกันเยอะวันนี้ เราต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่สถานีรถไฟอะที่พักแถวแม่น้ำคงคาไม่มีว่างเลย เต็ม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 เดินเข้าเดินออกสิบกว่าโรงแรม Hotel Bazaar ราคาน่ะ น่าจะหลายอยู่เด้อ ได้ที่พักแล้วครับ คืนเท่าไหร่ฮะ
สามพันห้าร้อยรูปี
เงินไทยก็ประมาณพันเจ็ดนะเอาไปไหนกันครับ
การกากาคาดครับ
ไปอะไรนะ
การกาคาดครับ
มณิการนิกาคาด
มากติกาคาด
เป็นสถานที่เผาศพของคน
ฮินดู
ฮินดู
เผาศพของคนอินโด
ริม แม่น้ำ
กังกา
คงคาเคยได้ยินคำว่าไม่ถึงคาดไหม
อ่าริเวอร์ เคยครับ
มันก็คือเรา
นี่ไงดูยังไม่ถึงคาด
ก็คือเรายังไม่ตายอ่ะง่ายๆ
อ๋อ
คาดก็คือที่เผาศพเอาจริงๆมันคือท่าน้ำมันคือท่าน้ำแต่ว่าคนอินเดียเขาเอาไปเผาเอ่อไปเผาที่ท่าน้ำ
อ๋อ อ่าฮะ
เพื่อที่จะเอาศพไปลงน้ำ
ใช่
อ๋อ
เออเพื่อเป็นการส่งขึ้นสู่สวรรค์
แต่มันมีการตายอยู่ไม่ไม่กี่อย่างที่เขาไม่เผากัน
อ่า ยังไงบ้างฮะ
การตายห้าอย่างยกตัวอย่างเช่นอาจจะจำไม่หมดนะหนึ่งเด็กทารก
อ่า อ่าฮะ
เออ
สองหญิงตายทั้งกลม
อ่าฮะ
สามคนฮะที่ถูกฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าด้วย
อ่า
ถูกงูเห่ากัด
อ่า
อีกอันหนึ่งจำไม่ได้
ไม่ได้ แต่ว่าเขาจะไม่เผาเขาเอาไปถ่วงน้ำเลย
เออ เขาบอกว่ามันคือคนที่ได้รับการชำระล้าง
สาวพรหมจรรย์หรือเปล่าอีกอันหนึ่งอ่ะ
บริสุทธิ์แล้ว
อ่า น่าจะใช่
ใช่
อ่
ทราบว่า
น่าจะใช่
า
ได้รับการชำระล้างแล้วไม่ต้องใช้เปลวไฟชำระล้างบาป
อย่าเฝ้าเด้อ ขอไปก่อน ขอไปก่อน โอ้โหนี่ก็กำลังเดินไปจุดที่เขาเผาร่างคน ใกล้แล้วอีกประมาณสองร้อยเมตรนะเพื่อนๆตอนนี้เริ่มเริ่มตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นอยู่หัวใจตุ๊บๆเลย
ยังกำลังไม่รู้ว่าทำใจได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะได้เห็นแบบไหนด้วย ถ้าได้เห็นไกลๆก็น่าจะโอเคกว่านะ แต่ถ้าเห็นใกล้ชิดอย่างเงี้ยน่าจะแบบทำใจยากพอสมควร
ถ้าแบบเดินปุ๊บแล้วเจอเลยอย่างเงี้ย
อืม ถึงบริเวณท่าเรือนะ แต่ผมผมอาจจะไม่ไม่ถ่ายให้ดูนะ แต่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไป reaction หน้าหน้าผมเอาแล้วกันนะ นี่ครับบรรยากาศริมแม่น้ำคงคาครับมันมีทัวร์มาด้วยนะ เนี่ยทัวร์เหมือนมาดูโดยเฉพาะเลยเพื่อนๆ ดูดิเต็มเลยเรือ ถ่ายรูปถ่ายรูป เนี่ยบรรยากาศตรงกาด ตรงริมแม่น้ำคงคาเลยฮะ เนี่ยผู้คนก็ เนี่ยมีทัวร์ด้วยนะทัวร์มาดูเผา เผาเนี่ยข้างล่างถ้าเพื่อนเห็นนะข้างล่างนี่คือเขา มีศพ บรรยากาศ เนี่ยข้างล่างข้างล่างตรงนี้ครับก็มีมีศพรอเหมือนรอต่อคิว เผานะแต่ตรงหน้าผมเนี่ยก็คือกำลังเผาจุดก่อไฟเลย เนี่ยเห็นเห็นค่าขาวๆข้างล่างไหม นั่นคือร่างคนนะ ข้างล่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือ ผ้าห่อศพห่อร่างนะแล้วหมาก็นอนสบายใจเลย นี่ฮะก็คือเผาอันนี้คือเผาเผาเผาไปแล้วนะ เผาไปแล้วจุดหนึ่งคือเผาเรื่อยๆเลยใช่ปะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่ปะ ไฟมอดปุ๊บก็เผา ยกร่างขึ้นมาเผานะคือผมจะพยายามไม่ถ่ายเห็นร่างนะ ก็พยายามให้เห็นแค่แค่พิธีการ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นไหมวะ
ห่อนเลย เหมือนไฟลุกไม่แรง
ตอนเย็นสวยนะ เราก็ออกมาจากจุดที่เขาเผาร่างแล้วนะเป็นไงบ้าง
อืม
ได้เห็น ได้เห็นแบบ ชัดเจนเลยนะแบบเห็นเป็นเป็นร่างแล้วก็
เกินกว่าที่คิดเอาไว้มาก
ใช่แล้วก็มันจะมีร่างที่หนึ่งที่มันไม่ไหม้ใช่ไหม
อืม
แล้วเห็นแล้วเขาจิ้มเอาแบบเห็นเป็นซี่โครงเป็นกะโหลกเลย
เพื่อ เพื่อพลิกไปเผา
อ่า
เสร็จแล้วเขาทำกองฟอนให้มันไฟแรงขึ้นอ่ะศพสุมฟอนใช่ไหมแล้วก็เอาล่างอ่ะที่เป็นแบบ
อืม
พูดถ้าบรรยายมันจะเป็นอันตรายไปเปล่า
ใช่
แต่ตั้งแต่ส่วนเนี้ยถึงประมาณส่วนโครงเออพลิกขึ้นมาเผา
ซี่โครงอ่ะ เห็นเลยอ่ะนู่นอ่ะ เผากันอยู่เลยอ่ะ
ทั้งวันทั้ง
แล้วที่มันต้องออกมาคืออยากดูนะแต่คือกลิ่น
กลิ่น
กลิ่นมัน
มัน มันไม่เหมือน เนื้อปกติทั่วไปย่าง
ติ เออ
เออ
กลิ่นมันไม่ดีอ่ะแบบไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้นะแต่รู้สึกว่ามันมันไม่ดีอ่ะ
เราไม่อยากพูดงั้นเราก็เลยออกมาดีกว่ากลัวแสดงกิริยาไม่เหมาะสม <laughs> กับของเขาอะไรเงี้ยเออ
เออ อืม เหมือนเป็นเรื่องปกติเนาะคนก็มองดูเฉยๆ
ก็ปกติ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันด้วย
เนี่ยฝั่งนั้นเผาใช่ปะ
เปล่า
ฝั่งนั้นเผา
เออ
ฝั่งเนี้ยนั่งปิกนิกกิน
เที่ยว เออชิว
ฝั่งตรงข้ามดูนะ วิ่งเล่นขี่อูฐ พายเรือ
ๆอืมทัวร์
ปกติทัวร์จอดดู
เมื่อกี้ที่เพื่อนไปเจอมานะ คือร่างศพที่ไม่ไหม้ก็เอาโยนลงแม่น้ำคงคาเลย
เผาตรงนี้แม่น้ำอยู่ตรงนี้ก็คือเดินไปแล้วก็เอาทิ้งลงเลย
เออ
ใช่
ความอึ้งก็คือ
คือเจอตรงตรงหน้าเลย
ชิ้นส่วน เออ
เราไม่คิดว่าจะได้เห็นชัดขนาดนั้น
แล้ว แล้วกลิ่นนะ
แล้วโยนลงแม่น้ำคงคาซึ่งคนก็มีใช้ดื่มใช้อาบน้ำ
ใช้ดื่มใช้กินอาบน้ำเป็นปกติ
คนหลายหมื่นเลยอะ มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็น เอ้ยนั่งปรบมือกันนะ โอ้โหคนไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้ โอเค จะเอาตัวไปจากตรงนี้ก่อน คน โหยเซลฟี่นะ ไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้ มีเหรียญปะควักเหรียญหน่อย
God bless long life you Baba.
สวยสวยสวยเดี๋ยวเซลฟี่สักรูปหนึ่ง คือพิธีมันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ คนแบบ คนมัน เยอะวุ่นวายไปหมดเลย หลั่งไหลกันมากองบริเวณนี้กันหมดเลยนะ แต่เนี่ยปัญหาคือกลับบ้านยังไงก่อน
เดินตรงไปเดี๋ยวก็เจอ
ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ น่าจะเดินยาวสักสักโลหนึ่งฮะ เขาเรียกกู ใช่ปะถนนคนเดินนะ เฮ้ย รถเข้าจะเข้าจะออกก็แล้วแต่เลย แล้ว <laughs> โอ้วุ่นวายแท้
เออคุณเหนื่อย
เหนื่อยมากกับถนนเส้นนี้ ลุงงี้กลับทางเดิมดีกว่า ไม่รู้จะพูดอะไรดี วันนี้อาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ภูมิแพ้ขึ้น จามทั้งวันเลย งงๆนะวันนี้ <laughs> มึนๆแล้วไปไหนหาเรือนั่งใช่ไหม
ได้หาเรือนั่งชมวิว
อืม
วิถีชีวิตของริมฝั่งคลอง
อ่าฮะ
แดสซัวเมต
ท่าเรือดัดสวเมธ ไม่ใช่ท่าเรือดิคาด
ธาตุก็คือท่านั่นแหละ
นั่นแหละ
น่ารักจังเลยตัวนี้
บริเวณเดิมนะบริเวณเมื่อคืนฮะ No thank you นี่แต่คนน้อยกว่าเมื่อคืนเยอะเลยฮะเห็นไกลๆไหม นี่คนกำลังเล่นน้ำเลยนะ
พัทยา
เหมือนริมชายหาดเลย เล่นแม่น้ำคงคากันนะ ซึ่ง ฝั่งตรงข้ามนะเขาก็เผาร่างกันนะ ก็คือมันเป็นเรื่องปกติเนาะเขาก็คงไม่กลัวไม่อะไรแหละ อยากจริงๆอยากลงเล่นน้ำนะแต่
นะ
กลัวกลัวติดเชื้อนะ เราต้องเอาตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนนะ
เขาเป็นพราหมณ์เขาก็ลงทุกวันนะโอ้
อ๋อเขาลงทุกวันแต่เขาไม่เป็นไรใช่ไหม
<laughs>
นั่นเขาไง
พวกกูเป็นความอะไรนะภูมิภูมิต้านทานต่ำ
เราภูมิต้านทานต่ำ
เลินผู้มาเยือน
ใช่
เลยนะ
ตอนนี้เราจะไปขึ้นเรือราคาห้าร้อยรูปีนะ ครึ่งชั่วโมง
ห้าร้อยบาทห้าร้อย
ล่องเรือแม่น้ำคงคาสองร้อยห้าสิบบาทเอง ถือว่าถูกหรือไม่ถูกไม่รู้เหมือนกันฮัลโหล ฮัลโหล ไปเขาเล่นน้ำกันด้วยเพื่อนๆดูดิ ฮัลโหล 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 ไอ้ฟันนี่เย้ ลำไหนเนาะ
กูยังไม่อยากตายเด้อ
นี่อยากลงไปเล่นน่ะเพื่อนๆ สักทีไหม
มันคือน้ำเดียวกันที่เขาทิ้งศพนะเพื่อน
เออไป เออ โอเค เออ ม่วนคือม่วนแท้เนี่ย ลงเรือแล้ว
ฮะ
เอ้ยแพมอย่าเดินเอียงดิ เออ
ไม่อยากไปไหน
เขาให้มึงนั่งตรงนี้
อ๋อโทษที
นี่ บรรยากาศริมคาดนะเนี่ยคนเล่นน้ำอุ้ยล้างหน้าด้วย อุ้ยใช้โฟมล้างหน้าด้วยเพื่อนๆตื่นเต้น
มันจะไปตื่นเต้นเลย มันตื่นเต้นเลย
ผู้หญิงล้างหน้าไง ผู้หญิงนะ บอกเขาเราไปนู่นเด้อ that way เด้อ that way yeah
มีเดอร์ด้วยเหรอ
เด้อนะ อาโลน้ำใสนะเพื่อนๆดูดิ ปลาว่ายกันเต็มเลยเนี่ย
จับ
โอ้ย เนี่ยฮะ my my diver ของเรา จริงๆมันก็ใสนะ นะถ้าสามพันปีก่อนนะน่าจะใสอยู่ แต่ตอนนี้
ว่าแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ yeah go นู่นเล่นน้ำกันเพลินเลย เล่นน้ำสนุกไหม
หนึ่งสองสาม
นี่ฮะถ่ายรูป
เห็นศูนย์จุดห้าหนึ่งสองสามโอเคมา
แหม
เราดู
ถ่ายรูปกันนะ
ขอเบิ่งก่อนขอเบิ่งขอแยงขอซ่อมเบิ่ง
เล่นกันมันเลยฮะ
โมงไหมหกโมงค่อยออกจากที่นี่ไหม
นะ จบเรียบร้อยครับ นั่งเรือเล่นนะ ก็เรียกว่าเก็บทุกกิจกรรมครบแล้วของพาราณสี
ถ่ายน้องหน่อย
อ่ะ ไม่รู้อะมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้มาเป็นมิตรหรือว่าเป็นอะไรละ เห็นจ้องหลายรอบแล้ว อ้าวมาอีกคนนึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปคาดหนึ่งดีกว่า คาดที่เราดูดูเผาศพนะคาดตรงนั้นน่าจะเรียกรถง่ายกว่าฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> คนอินเดียเขา friendly กับเรานะ แต่เมืองนี้รู้สึกว่าจะ friendly น้อยน้อยที่สุดเขามองนะแต่เขาไม่ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับเราเท่าไหร่ คนน่าจะเยอะอย่างนี้ทุกวัน คน หลั่งไหลกันเข้ามา เต็มไปหมดเลย ผัดหมี่ไหม ผัดมาม่าไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
น้ำจะไม่น้ำ
น้ำจากแม่น้ำคงคาเหรอ ไม่ใช่มั้ง
ดูอีกสักดอกก่อนกลับไหม
ที่เขาเผาศพกัน เรามาอีกรอบหนึ่ง แต่เราไม่อยากเข้าไปเพราะว่ากลิ่นมันติดเสื้อไง จะเข้าไปจริงเหรอ กลิ่นติดเสื้อนะ
ตอนนี้ศพน้อยนะ
ไอโนศพน้อยแต่ควัน
ไม่เข้าไง
ไม่หรอกมันมา
วันนี้ก็ล่างล่างน้อยฮะ
ลมพัดมาฝั่งนี้ด้วย
ใช่ พอดูเสร็จก็เก็บไปหลอนกันนะสามคน เก็บไปฝันกันนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นคือ ชิ้นเนื้อที่มันไม่ไหม้นะ
กิน
อืมกิน
กินใช่เลย <laughs> กินนี้เลย
อืมใช่เลย
นี่เขาก็โยนลงแม่น้ำคงคาปุ้ง นั่นแหละครับ
น้ำด้วย
ไม่
เห็นคาตาเลยนะ
คืออะไรอ่ะ
ชิ้นเนื้อ
ชิ้นเนื้อที่ไม่ไหม้นะลอยอยู่
อีกแล้วเหรอ
มันก็มีกระดูก อยู่นะเศษกระดูก ที่เผาไม่หมดนะก็มันลอยเกยตื้นอยู่เงี้ย
กินมันไม่ติด
ตรงหน้าผมก็คือเห็นเป็นเป็นหัวหัวเลยนะ หัวคนกำลังโดนเผาอยู่นะ แบบ เอช ดี โฟร์ เค เลยนะ อะไรเงี้ยความรู้สึก
ชัดกว่าวันนั้นเยอะ
ชัดเลยอันนี้งานนี้แบบอืมนี่เสียงระเบิดด้วย
ต่อหน้าต่อตา ตูมเลย
นั่นไง แชนแชน แค่ไหนพูดแค่ไหน
ขึ้นไม่หมดเลย
<laughs>
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบ แล้วกูปวดขาสุดกูบอกเลย ดูครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าปวดขาจัด
โอ้ย ช่วยกูด้วย
ลงไปร้อยห้าสิบ
เออก็มาดีครับ
ทางลงเฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช้แรงเยอะ
เอ อ
กำเบรกมือปวดเลยนะ
ดีนะเป็นทางลงและทางขึ้นลุงบอกโอ้ my god ลุงก็ไม่แบ่งใครเลย
ไอ้รัฐมึงแบ่ง
ทีแรกทีแรกว่าจะเอาสองคันนะลุงบอกขึ้นมาไอ้หนุ่ม ลุงไหว
กูไม่ไหว
โอ้ยสบายใจสบายใจ
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ลุงหยุดเลยได้ปะ
ช่วยกูด้วย
<laughs> กูน่ะของจริงกูน่ะของเทมึงโอ้โหดู
ขากูขาดไปแล้ว
ทุกคนดูการจราจร
ขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอาหน่อยได้เอาหน่อย Gonna take my horse to the old town road. I'm gonna get right to the gate no more. I gonna take my horse to the old town road. I'm gonna get right to the gate no more. I gotta go to the hey.
ลุงบอกมึงอย่าขยับ